タイとカンボジアの停戦合意が不透明な状況の中、緊迫する国境付近の現状が明らかになってきました。
砲撃を受けたというコンビニエンスストアです。
โอ้ สุดท้ายก็เป็นตามคาดนะครับ สื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวประณามเขมรจนเละเป็นขี้ ว่าโจมตีใส่เซเว่นอีเลฟเว่นโจมตีใส่ปั๊มน้ำมันและโรงพยาบาลไทย แถมยังด้าด้านเข้ามาขอรักษาในประเทศไทยอีกต่างหาก โอ้โห นี่หน้านี่ทำด้วยอะไรครับเนี่ย หนากว่าปูนซีเมนต์ซะอีก ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และถ้าหากบางคนเนี่ยอยากจะสนับสนุนนะไปมากกว่าเดิมนะครับแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบจับต้องได้นะ ก็อย่าลืมจัด Super Thanks ให้หน่อยกันละกันนะครับถ้าใครกดให้แล้วเนี่ยนะก็จะเข้าไปตอบแทนด้วยการกดหัวใจให้กันคนละหนึ่งดวง และให้รู้ไว้นะครับทุกครั้งที่สนับสนุนช่องน้ามาเนี่ยโอ้โหมันเป็นกำลังใจชั้นดีที่ทำให้น้าเนี่ย ตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วก็มานั่งหาลังขดลังแข็งมาแปลข่าวสารที่มันเป็นภาษาเขมรเนี่ยแม่งฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงความระกำช้ำชอกอีกแล้วที่เกิดขึ้นกับคนกัมพูชานะครับอย่างที่รู้กันนะย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันที่ผ่านมา ประเทศไทยเราเนี่ยมีการเชิญทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม คนเข้ามาดูเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับก็คือเข้ามาดูสถานที่จริงนั่นแหละว่าโดนพวกเขมรเนี่ยโจมตีอะไรบ้างมันไม่ได้เป็นข่าวมั่วเหมือนที่เขมรนั้นบอกนะครับโดยสถานที่ที่ไปนะครับก็คือมี เซเว่นอีเลฟเว่น ในปั๊มปตทที่เขมรเนี่ยอ้างว่าปืนของพวกเขาเนี่ยมันยิงไม่ถึงนะครับถ้าดูจาก Google Map อะนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันยิงถึงสบายๆนะครับเพราะว่าดูจาก Google Map เนี่ยมันคำนวณจากระยะทางที่เป็นถนนหนทางนะครับซึ่งแน่นอนจรวดมันไม่ได้นั่งรถมาโดยถ้าหากเราคำนวณจากการใช้เรดาร์หรือว่าจากอาวุธของทางทหารเนี่ยก็จะประเมินได้ว่าระยะทางระหว่างชายแดนไทยกัมพูชากับ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งอยู่ในระยะการยิงของปืน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เขมรเนี่ยเขามีใช้กันและนอกจากที่ไทยเราจะเชิญทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม คนเข้ามาดูเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็ยังมีการเชิญสื่อใหญ่ๆจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น นิเคอิ บี บี ซี หรือว่า เอ พี ซึ่งก็เป็นสื่อชั้นนำเนี่ยที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเข้ามาดูสถานที่จริงด้วยนะครับและหลังจากที่พวกเขาเข้ามาเห็นสถานที่จริงเนี่ยพวกเขาก็ถึงกับตกใจเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงนี่ว่าที่ทหารกัมพูชาเนี่ยโจมตีใส่ เซเว่นอีเลฟเว่น ของประเทศไทยจริงๆแถมแค่นั้นไม่พอนะครับทางรัฐบาลไทยก็ได้มีการเชิญทุกคนเนี่ยไปดูที่สถานพยาบาลกันทรลักษณ์ด้วยนะครับว่าโดนโจมตีจริงๆซึ่งณปัจจุบันนี้ก็จำเป็นต้องขนย้ายผู้ป่วยออกไปจากพื้นที่จนหมดซึ่งจากตอนแรกที่ทั้งนักข่าวจากต่างประเทศรวมถึงทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยพวกเขาก็รับฟังข่าวจากทั้งสองด้านนะครับทั้งทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งกัมพูชายังไม่ค่อยกล้าฟันธงว่าใครเป็นผู้เปิดการโจมตีก่อนใครเนี่ยเป็นผู้สูญเสียที่แท้จริงกันแน่แต่หลังจากที่ได้เห็นสถานที่จริงทั้งสองด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งกัมพูชาพวกเขาก็ตัดสินได้ในทันทีว่าคนที่เปิดการโจมตีก่อนน่าจะเป็นกัมพูชาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและล่าสุดนะครับก็ได้มีการเริ่มทยอยรายงานข่าวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากสองสื่อที่เป็นสื่อยักษ์ใหญ่นะครับสื่อแรกก็คือสื่อของประเทศจีนซึ่งก็น่าจะเป็นซินหัวนะครับออกมาประณามการโจมตี เซเว่นอีเลฟเว่น ออกมาประณามการโจมตีโรงพยาบาล ซึ่งสองสถานที่นี้เนี่ยมันถูกระบุในสัญญาเจนีวานะครับว่าทหารของทุกๆประเทศเนี่ยห้ามโจมตีโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะสถานพยาบาลแต่ทางกัมพูชาเนี่ยก็ไม่สนกรอบอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางสื่อจีนนะสื่อซินหัวแล้วก็มีสื่อญี่ปุ่นอย่างนิเคอิแล้วก็ เอ เอ็น เอ็น นะครับก็ได้ออกมาประณามการกระทำของทหารกัมพูชาเช่นเดียวกันโดยเฉพาะสื่อญี่ปุ่นที่ชื่อว่า เอ เอ็น เอ็น เนี่ยอันนี้รายงานข่าวค่อนข้างละเอียดนะครับพวกเขาเนี่ยรายงานข่าวว่านอกจากที่ทางกัมพูชาจะโจมตีโรงพยาบาลไทยแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการยุติสงบศึกกันนะครับทหารกัมพูชายังมีการติดต่อเข้ามาขอให้ประเทศไทยเนี่ยรับทหารกัมพูชาที่โจมตีประเทศไทยเนี่ยไปรักษาต่อซะอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าประเทศไทยไม่รักษาเนี่ยพวกเขาก็จะไปฟ้องพวกองค์กรเกี่ยวกับมนุษยธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก ยู เอ็น ยู เอ็น เอส ซี อี ยู ยูเนสโก หรือแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์คนเขมรเขาก็จะร้องขอให้คนเหล่านั้นเนี่ยประณามประเทศไทยว่าไม่ยอมรับทหารของกัมพูชาเข้ามารักษานะครับเพียงแต่ณจุดจุดนี้เนี่ยคนไทยหลายคนค่อนข้างที่จะเข้าใจข้อมูลบิดเบือนกันไปค่อนข้างมากนะครับเพราะสัญญาเจนีวาไม่เคยมีการระบุว่าให้ประเทศอีกฝ่ายหนึ่งต้องรับรักษาประเทศที่เกิดการปะทะขึ้นนะครับสัญญาเจนีวาระบุไว้ประมาณว่าถ้ามีการปะทะกันของทั้งสองประเทศเนี่ยและระหว่างที่ปะทะกันอยู่หรือเลิกปะทะกันแล้วเนี่ยถ้ามีทหารของอีกฝั่งหนึ่งอยู่ในเขตแดนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่เป็นเจ้าของพื้นที่จำเป็นจะต้องรักษาทหารของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไม่มีข้อแม้แต่ถ้าหากยุติการปะทะแล้วเนี่ยทหารของอีกฝ่ายหนึ่งขอเข้ามารักษาอีกประเทศที่เกิดการปะทะกันขึ้นเนี่ยประเทศเหล่านั้นก็สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับเพราะไม่มีอะไรการันตีได้ว่าคนที่บาดเจ็บเหล่านั้นเนี่ยบาดเจ็บจริงๆหรือว่าเป็นแค่ไส้ศึกเข้ามาสร้างความเดือดร้อนหรือว่าเข้ามาสอดส่องว่าโรงพยาบาลของอีกฝ่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่รับผู้ป่วยของทางกัมพูชาเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเกี่ยวกับการรับผู้ป่วยอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็จะไม่ขอก้าวก่ายอะไรมากมายก็แล้วกันเพราะว่าน้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนพื้นที่ซึ่งหลังจากที่ทางสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยได้มีการลงพื้นที่แล้วก็มีการรายงานข่าวออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหคนญี่ปุ่นก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่าแม้ว่าจะมีการทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลของประเทศไทยแต่พวกเขากลับเข้ามาขอรักษาตัวที่ประเทศไทยพวกเขาไม่รู้สึกละอายใจกับเรื่องนี้กันบ้างเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าระหว่างที่มีการเตือนข่าวสึนามิในช่วงนี้ผมเห็นชาวกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์แต่เรื่องการปะทะระหว่างเขากับประเทศไทยเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสึนามิซึ่งแตกต่างกับประเทศไทยพวกเขามีการแสดงความคิดเห็นเชิงให้กำลังใจคนญี่ปุ่นฉันสงสัยว่าคนกัมพูชาเนี่ยได้รับการศึกษาแบบไหนผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงทำตัวหยาบคายและเห็นแก่ตัวขนาดนั้นที่จริงผมเนี่ยยังเห็นคลิปนักเรียนกัมพูชาเหยียบธงชาติไทยด้วยนะซึ่งผมก็เริ่มเข้าใจกับความรู้สึกของคนไทยบ้างมันก็คล้ายกับสถานการณ์คนญี่ปุ่นตอนนี้ที่กำลังเผชิญอยู่ คือพวกเขารู้สึกว่าสวัสดิการและเงินภาษีของพวกเขานั้นถูกใช้ในทางที่ผิดคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าหลังจากที่เราได้รับแต่ข่าวปลอมจากทางฝั่งกัมพูชาสุดท้ายวันนี้เราก็ได้รับข่าวสารที่เป็นความจริงสักที ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าเช่นเดียวกันหลังจากนี้เราก็ได้ทราบโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกญี่ปุ่นว่าเป็นพวกไม่มีสมองไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าไม่มีเหตุผลที่กัมพูชาจะเปิดการโจมตีประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาทิ้งระเบิดในโรงพยาบาลไทย และขอให้ไทยเปิดรับการรักษาทหารกัมพูชาเนี่ยนะฉันไม่เข้าใจเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยให้การรักษาพยาบาลและการศึกษากับกัมพูชาส่วนกัมพูชาให้รางวัลกับคนไทยเป็นจรวด คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น และโรงพยาบาลในไทยไม่ใช่ฐานทัพทหารนี่คือการโจมตีแบบไม่เลือกหน้ากัมพูชากำลังทำเรื่องเลวร้าย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดฉันไม่คิดเลยว่ากัมพูชาจะโหดร้ายและเนรคุณขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าระดับการฝึกฝนของทหารกัมพูชาค่อนข้างต่ำทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจะสามารถจำกัดพื้นที่การต่อสู้ได้อย่างชัดเจนแม้จะเป็นอาวุธที่ไม่สามารถระบุพิกัดได้ก็ตามนี่ชัดเจนเลยว่ากัมพูชานั้นเป็นภัยคุกคามของประเทศไทย เน้นการทำลายโดยที่ไม่สนว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพลเรือน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการเล็งเป้าหมายไปที่สถานที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพถือว่าเป็นการกระทำที่แย่มากๆเป็นการกระทำที่ไม่เลือกปฏิบัติเป็นเรื่องที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งและไม่อาจยอมรับได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกก็คือเหตุการณ์นี้มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่รับการสูญเสีย ทางฝั่งกัมพูชาไม่มีการรายงานการสูญเสียอะไรออกมาเลยทั้งๆที่ณปัจจุบันนี้มันคือยุคที่เราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นจากดาวเทียมจากข้อมูลของแต่ละประเทศหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ต อ่าก็คอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็คอมเมนต์คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับที่จะรับไม่ได้กับการที่ทางทหารกัมพูชาเนี่ยยิงจรวดใส่เซเว่นอีเลฟเว่นรวมถึงยิงจรวดใส่สถานพยาบาลของไทยแล้วนะครับก็สำหรับในช่วงนี้นะครับเท่าที่น่าสังเกตดูมันเริ่มมีสื่อจากประเทศเนี่ยค่อยๆรายงานข่าวมากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยโดนโจมตีจากประเทศกัมพูชาจริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางสื่อต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยรายงานข่าวสักเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังสับสนว่าสรุปใครเป็นคนเปิดฉากการโจมตีกันแน่รวมถึงก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาก็มีการทำ ไอ โอ ปล่อยข่าวปลอมออกมาโดยไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับซึ่งไอ้ข่าวปลอมที่ปล่อยออกมาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูจะไม่ค่อยมีสื่อไหนที่รายงานข่าวต่อไปนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นข่าวปลอมก็เลยเลือกที่จะรายงานข่าวเป็นกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะนั่นก็คือมีการปะทะกันเกิดขึ้นจริงระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับแต่ว่าเรื่องที่ว่าใครเปิดการโจมตีก่อนอันนี้ยังไม่มีการรายงานข่าวออกมานะครับแต่หลังจากที่ทางประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการพานักข่าวลงพื้นที่ไปดูสถานที่จริงเนี่ยก็เริ่มมีการรายงานข่าวออกมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยโจมตีประเทศไทยจริงๆเป็นการโจมตีสถานที่ที่เป็นของพลเรือนซึ่งผิดจริยธรรมเป็นอย่างมากก็คือประเด็นที่สื่อต่างชาติเขารายงานเนี่ยเขาจะมองข้ามว่าใครเป็นคนเปิดการโจมตีก่อนไปเลยนะแต่เขาจะเน้นประเด็นที่ว่ากัมพูชาเนี่ยเน้นโจมตีพลเรือนของไทยเป็นหลักซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะแสดงความคิดเห็นก็อย่าลืมนะรบกวนแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนนิดหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของไอ้น้าหัวหงอกแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ